สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูครับวันนี้เราก็มาอยู่ในโหมดมัมมี่นะครับวันนี้จะมาเกรียนมัมมี่ด้วยปืนไฟนะครับผมอ่า บอกเลยว่ามัมมี่ตัวไหนมาเนี่ยเราจะเผาแม่งให้หมดเลยนะครับ ไหนใครจะเป็นผู้โชคดี บอกว่าตอนนี้เราจะไม่เป็นมัมมี่เองนะฮะ บนหอมีคนเป็นปะวะ เฮ้ยมีคนเป็นมีคนเป็นมีคนเป็น อุ้ย เราต้องเผาใกล้ๆนะเผาเวกเผาเวง <laughs> เฮ้ยมันมาเพิ่มไอชิบหายเอ้าเพื่อนแตกแล้วเพื่อนแตกแล้ว ระวัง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  เสียงเกมแม่งโคตรดังเลยว่ะ อ่าเคยไม่เป็นไรไม่เป็นไรอุ้ยอุ้ยอย่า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 อุ้ย โอ้โห เกือบแตก โอ้ อ้าวได้คิวเฉย วัด สงสัยมันน่าจะโดนพิษไฟเรานะครับอ่าเฮ้ย เกิดอะไรตรงนี้วะเนี่ย ดวงเองอะดีเกินไปแล้วเองมาเกิดตรงนี้เลยเหรอฮะเองมาเกิดตรงนี้เลยเหรอ ค่อยๆคลิกไปแล้วกันนะครับอาทิตย์ละเม็ดนะฮะ เผาน้อยๆแต่เผานานๆนะครับ <laughs> แล้วว่าเราคลิกค้างเนี่ยปืนแม่งกระสุนแม่งโคตรไหลนะครับโอเคแล้วก็เผาค่อยๆไปนะครับค่อยๆเผาไป แต่ว่าส่วนใหญ่เราก็โดนบอมยิงแย่งยิงหมดอะนะครับเดี๋ยวผมขอไปเก็บกระสุนแป๊บนึงนะ ไอพี่เป้ทำอะไรตรงนี้ เฮ้ยไปตามมาไปตามมาไม่ไม่อย่าอย่าอย่าตามมาอย่าตามมาขอร้องขอร้องเอ้ยพอพอแค่นี้พอแค่นี้ถอยไปเลยคุณคุณไม่ต้องตามมาคุณถอยไปเลยคุณถอยไปไกลๆเลย เฮ้ยยังเป็นคนน่ากลัวเมื่อกี้มันชิดผมมากอะเมื่อกี้ เฮ้ยลงผลมาเพื่อนโอ้โหเกือบแตกเกือบไปนิดเดียวนะเมื่อกี้ เฮ้ยโอ้ <laughs> แม่งเด้งเกือบมาฟังผมผมแม่งยิงพลาดไปเมื่อกี้ผิดมุมไปหน่อยนึงนะครับ อ่าบอกเลย ถ้าได้ตั้งหลักแล้วก็ไม่มีใครได้ตบผมหรอกนะฮะ เฮ้ยเกิดตรงนี้หรอเกิดตรงนี้หรอครับคุณมาเกิดอะไรตรงนี้มันไม่ใช่จุดเกิดของคุณคุณไปข้างหลังนู้นเลยคุณไม่ต้องมาเออ เผาไว้ครับทุกคนยาวๆครับ ผมเป็นนอมมี่ผมก็หัวร้อนอ่ะถ้าผมเจออย่างเงี้ยนะครับ <laughs> เรียบร้อยครับแตกครับ มันไม่ได้แรงหรอกนะครับปืนไฟอ่ะแต่มันเน้นเกรียนนะครับ เฮ้ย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  ตัวล็อกเองเจ้าด้วยคนเปล่า เฮ้ยค่อยๆขอครับทุกคน ถ้าผมโดนล็อกนี่ผมชิบหายแน่นอนนะครับจังหวะเนี้ยอุ้ย มันเด้งมาโคตรไกล เฮ้ยมันเอฟอุ้ยโอ้โหโดนดิครับรออะไรจะบิวทำไมอ่ะเฮ้ย มันอยู่ไหนวะ อุ้ยยิงพื้นก่อนเออมาดิ โอเคผมเก็บกล่องกระสุนมาแล้วนะครับกระสุนน่าจะพร้อมแล้วตอนเนี้ย มีตัวเกิดเอ้ยตัวฟรีเหรอ เฮ้ยไม่เอาดีกว่าปล่อยไปเอ้า What
ไอ้สัส
ไอเราก็อุตส่าห์ไม่ยิงนะ อุตส่าห์จะปล่อยมันไปนะกลับมาตบฉันเฉยเลย What the fuck ผมว่าเราไปบักบีดีกว่านะครับอ่าสวย อุ้ย โอ้โหมันมีสองตัวกับหอ เอาหอแม่งเสือกวางน้ำแข็งปิดประตูอีกโอ้โห กูเจออะไรสองสามสองซ้อนวะเนี่ย หายใจไม่ทั่วท้องเลยครับเมื่อกี้ เฮ้ย อยู่กับสาวๆดีกว่านะครับ เฮ้ยนี่มันแก๊งเสื้อฟ้าหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย อยู่ด้วยคนเด้เพื่อน อ่า เราใส่ชุดอะไรมาวะ น่าจะใส่ชุดไฟมานะ ไม่ได้ใส่เสื้อสีฟ้ามานะ อุ้ย โอ้โหมัวแต่พูดมากอะ เกือบแตกแล้วไม่ล่าเมื่อกี้ โอ้ยโอเคครับ น่าจะรอดอยู่ น่าจะรอดอยู่ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเอ้ยพี่เป็ดมาไงเนี่ย เฮ้ย ไปไกลเลย ไม่ต้องยุ่ง ไม่ต้องยุ่งกับเรา ระเบิดอะไรของเอง ระเบิดเองทำอะไรข้าไม่ได้หรอก นะฮะ ขึ้นมาเล่นไม้กางเขนเหมือนเดิมนะครับ โอ้ สาวๆแตกหมดแล้ว แก๊งของผม ไม่ เฮ้ยทุกคนผมว่าเราเนียนดีกว่า ไปไป มึงยังหันกลับมาเช็คอีกเนาะไอเวทจะรอดอยู่แล้วมาดิมาดิมาดิ โอเคครับทุกคนก็ยังไงช่วงนี้นะครับโควิดระบาดก็ฝากเพื่อนนะครับดูแลตัวเองด้วยละกันนะครับอ่าอันนี้นอกเรื่องนิดนึงนะฮะเนื่องจากเป็นห่วงนะฮะ แต่ว่าหลังจากนี้ผมคงต้องห่วงตัวเองนั่นแหละนะครับแม่งเต็มเลยตรงนี้ กูสาดก่อนเลยละกัน <laughs> อุ้ยอุ้ยตรงนี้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  เออนะครับปาระเบิดน้ำแข็งไปให้หมดนะมีอะไรก็ใส่ไปให้หมดละกันตอนนี้ อุ้ย มาดิเพื่อน โหแม่งบอมสี่ลูไอ้บอมหมูกี่กระบอกวะเนี่ยตรงเนี้ย มัมมี่ไม่ได้เดินอ่ะ <laughs> อุ้ยเฮียแม่งเดินผ่านผมเฉยเลย เฮ้ยเหนื่อยใจจริงครับ เฮ้ย เล่นไม้กางเขนก็ได้นะเล่นคนเดียวนะ แล้วตรงนี้ก็มีเศษซากปรักหักพังนะมีคนแตกตรงนี้นะครับหลายคนเลยนะครับ ดูจากปืนบอมที่ตกเนี่ยนะฮะ โอเค เห็นนะเว้ยตัวล่องหนมาเนี่ยตกไปดิ ทำอะไรต้องใจเย็นนะครับไม่ใช่โดดซุ่มสี่ซุ่มห้าตัวนี้ก็ตกไปดิครับ เออ มาตัวเดิมมาก็มาดิครับ เอ็งจะวัดกับปืนไฟเหรอเอ็งจะวัดกับปืนไฟเหรอ เฮ้ย ตก <laughs> ผมสงสารเขาว่าแม่งโดดมาทีไรก็ตกทุกทีเลยคนเนี้ย โอ้ย เหนื่อยใจจริงๆแล้วมาเกิดอะไรตรงนี้วะ ชิบหายละ ชิบหายผมละงานเนี้ยเออเรียบร้อยตก จะมีคนดักหน้าเราปะวะ ชึบ มา <laughs> ตกโคตรบ่อย สงสัยพื้นมันลื่น <laughs> โอเค มา ตรงนี้เหมือนเดิม เล่นที่เดิม โห ข้างล่างมันเยอะมากเลยครับทุกคน โอเค อุ้ยเหลือผมคนเดียวเหรอ โอ้ทำไมต้องเหลือผมคนเดียวด้วยวะ แม่งเอ้ย ก็มาดิครับ เผาทีละตัว เฮ้ยซ้ายมา ขวามา หน้ามา ล่างมา โอ้โห เต็ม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 อย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้โห เอาเถอะ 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 มากันทั้งหมู่บ้านเลยตามเมื่อกี้นะครับ โอเค แต่ตอนนี้เราไปเล่นหอนี่ว่า อ่า หอเพื่อนขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป เราช่วยกันยิงนะครับ เฮ้ย มาสร้างกำแพงอะไรกันผมเนี่ย โอ้โห อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วมาดิ อุ้ยอุ้ยแม่งเอฟแม่งเอฟไอ้นี่เป็นหัวหมอนะครับทุกคน ไอ้พวกหัวหมอเนี่ยต้องเอาให้ตายนะฮะ ถอยไปแล้วปะเฮ้ยแปลว่ามันใกล้ตายแล้ว ถ้ามันถอยอย่างเงี้ย นะครับ ข้างล่างข้างล่างมีตัวหนึ่งครับ เพื่อนระวังนะเพื่อน มาดิ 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 อุ้ย อุ้ย โอ้โหเกือบแตกยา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 อุ้ย อะไรกันครับเนี่ย <laughs> เพื่อนแม่งยิงเด้งมาตรงนี้เฉยเลยนะครับ อ่า ไฟโนเนาะเอ้ย เอ้า โอ้โห โมเตอ่านแชท โอเคมา เดี๋ยวผมไล่ตบอีกคนนึงก่อนแล้วกันนะฮะ เมื่อกี้โมเตอ่านแชทครับ เฮ้ย จึ๊บจึ๊บจึ๊บโป๊ะเรียบร้อย เรียบร้อย คือตอนนี้มัมมี่แม่งล่าคนสนุกมากเลยนะครับ ใครบอกคนล่ามัมมี่ครับ กลับคำพูดเดี๋ยวนี้เลยนะ ด่วนเลย พักหลังมานี่คือมัมมี่แม่งโหดมากนะครับ ตั้งแต่ patch ที่แม่อัพให้มัมมี่ลอยได้อะนั่นแหละ ใครทักเฟซมาวะ <laughs> โอเค เล่นกันต่อครับทุกคน น่าตานี้ตาสุดท้ายแล้วมั้งนะครับ เออเดี๋ยวคลิปมันจะยืดเยื้อนะครับ หรือถ้าใครชอบคลิปยาวๆก็คอมเมนต์บอกผมได้นะฮะ อ่า ใครดูมาถึงตัวนี้ก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ บอกว่าพี่กังฟูครับ อุ๊ย มีคนเป็นเหรอ ขอคลิปสักยี่สิบนาทีอะไรเงี้ย เออ คอมเมนต์มาได้นะครับ เฮ้ย มีคนเป็นนี่ว่ะ มีดมันตกตรงเนี้ย โอเค เราจะได้ระวังตัวไว้นะครับ เอ้า what what มึง ขอตบสักทีหนึ่งแล้วกัน โอ้โห โดนตบแบบลอยหลังอีกแล้วว่า โอ้โห โคตรเซ็งเลยอะอะไรครับเนี่ย โดดลงมา โดดลงมา แม่งไม่หล่นด้วย แม่งหน้าด้านอยู่ข้างบนนะฮะ เหมือนคนบางคนที่อยู่มาเจ็ดปีแล้ว ไม่พูดแล้วกันว่าเป็นใครนะ <laughs> โอเคไล่ตบไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับตอนนี้ โอ้โห อะไรไงครับเนี่ยทำไมตัวนี้มันนวลจังเลย โอเค มาทางนี้ก็ได้นะครับ อุ้ย บอมแม่งแรงเกิน ยิงไปเดียวเลือดเหลือสามร้อย วัดโอ้แตกเลยนะฮะ อันนี้ไม่สามร้อยแล้วแตกเลยฮะอันนี้รอบนี้ เฮ้ย ข้างล่างมีตัวหนึ่งครับ เอาละเอาละมองไม่เห็นใช่ไหม โป๊ะเรียบร้อย แตกไปอีกหนึ่งครับผม เดินไม่มองตามม้าตาเรือต้องโดนอย่างนี้แหละนะครับ อ่าโป๊ะข้างบนลงมาเด้งลงมา ผมไม่เด้งด้วยว่ะ ชิบหายละ โอเคเพื่อนขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ไล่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  โอ้โหแตกบอมมันเจ็ดมันแรงขนาดนี้เลยเหรอวะ เหลือตัวท้ายแล้วครับ เพื่อนปิดเลยก็ได้นะเอาจริงนะครับโอเคสวยฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมไลค์แชร์ subscribe กับผมด้วยแล้วกันนะครับเป็นกำลังใจกับผมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย